ดีจ้า ตอนนี้ลมพายุมาอย่างแรงเลยค่ะ ช่วงนี้เวลาประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งแล้วค่ะ บ่าย 3 โมง 20 กว่านาที อยู่ที่ตำบลจานแสนชัย อำเภอห้วยพัน จังหวัดศรีสะเกษค่ะ วันนี้วันที่ 21 วันพุธที่ 21 กรกฎาคม 2564 ดูสิคะสายฝน สายฝนอันแบบว่าเกรี้ยวกราด พุ่งตรงมาจากทิศตะวันตกเฉียงใต้พี่น้อง อย่างแรงและรุนแรงเลยค่ะ หลบฝนได้หลบก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดขี่มอเตอร์ไซค์ขี่หยังอะ ที่ไปโรงพยาบาลหรือไปตลาดทั้งหลายนะ แวะได้แวะนะ เพราะว่าลมมันแรงมากเลยค่ะ พี่ ผมสาดมาถึงนี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ ว่ามันแรงขนาดไหนพี่น้อง <coughs> พูดแล้วก็เจ็บคอ <laughs> อยู่คนเดียวไม่ค่อยได้ใช้เสียงไง พอได้ใช้เสียงมันก็จะแหบแห้งนะคะ ฝนมาแรงแล้วค่ะ โอ้ สาดมาถึงข้างในเลยอะ เนี่ย สาดมาถึงเดิ่นเฮือนเลยพี่น้องเอ๋ย บ่าย 3 โมงยังกับ 1 ทุ่มอะค่ะ บรรยากาศ รถอาจารย์ประภาสจริงอะ สวัสดีจ้า แล้วพ้อกันใหม่เนาะ เดี๋ยวจะรายงานบรรยากาศฝนตกแบบนี้นะจ๊ะ เป็นตานอนเนาะ กินข้าวแล้วก็นอนพี่น้อง อิจฉาคนมีคู่นะ ฝนตกบรรยากาศแบบนี้ คงจะเหนื่อย <laughs>